สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกมบน iPhone 16 Pro Max เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นเกม อาร์ วี Free Fire pubg แบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็เครื่องนี้ผมอัปเดตมาเป็น iOS สิบแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง iPhone 16 Pro Max ก็จะมาพร้อมกับชิป Apple A สิบแปด Pro บอกเลยว่าชิปแรงๆ แบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย กว่ามิลลิแอมป์เลย แล้วก็คะแนน Antutu ค่อนข้างแรง ล้านหกเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปลองเล่นเกม อาร์ โอ วี กันก่อน หน้าจอ หกจุดเก้า นิ้วของ หก Pro Max เวลาจับผมจับไม่ค่อยถนัดนะ มันรู้สึกมันยาวเกิน ในเวลาเรามือสองด้านจับอะรู้สึกมันยาวเกิน แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ถึงกับหนักมาก อาจจะเป็นเพราะผมชินไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันก่อนนะ ซึ่งการตั้งค่าเดี๋ยวผมปรับสุดหมดเลยนะครับ แล้วก็ frame rate นะครับ ประมาณ soft light นะครับ frame rate เท่าที่ผมไปลองนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ มีลงไปบ้างเพราะว่าเน็ตผมเป็นเน็ตซิมมือถือนะทุกคน เน็ตผมมันสัญญาณไม่ค่อยดีด้วยนะ ผมไปเล่นธรรมดาแล้วกันนะครับ ไม่ได้ลง rank ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะเล่นไกลนะครับ ไปลง rank มันไม่ค่อยถนัดทุกคน นี่ ping ผมร้อยกว่าเลย เดี๋ยว ping เดี๋ยวสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ อ่า frame rate มันก็อาจจะไม่นิ่งนะทุกคน ใครที่ใช้เน็ตบ้านน่ะ หรือเน็ต Wi-Fi บ้านแบบนี้ อ่า พวก ห้าสิบ หรือร้อยเมกแบบนี้มันน่าจะ น่าจะสัญญาณหรือ frame rate นิ่งกว่า ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ก็จะมีโหมดเกมนะครับ ซึ่งฝั่ง Android เนี่ยเขามีมานานแล้วนะ แต่ว่าฝั่ง iOS เพิ่งมีนะ ส่วน iOS สิบแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง มีคนถามมาว่าแบตมันลดไว เลยว่าแบตมันลดไวมากทุกคน ใช้งานหรือเล่นเกมแป๊บเดียวแบตลงไปแล้วนะครับ แบตลงไวมาก เรียกว่าแบตไหลเหมือนที่เขาว่าเลย ซึ่งผมแนะนำให้รอ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ไปก่อน เนี่ยแล้วก็หน้าจอขอบมันเล็กลงทุกคน ที่พักนิ้วอ่ะ ไม่ ไม่รู้จะพักนิ้วตรงไหนนะครับ แล้วมัน แล้วมือสองด้านมันจับอ่ะ บางทีมันชอบไปโดนไอ้ตรงติ่ง หรือเรียกว่าไอ้ตัวหน้าจอ dynamic อ่ะทุกคน แล้วมันจะชอบเด้งตลอดเวลากด skill บางเกม อย่าง อาร์ วี นี่ก็เหมือนกัน
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ Rov
จริงๆก็ไปลองเล่นมาก่อนแล้วนะครับ frame rate ก็ประมาณ อ่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะอยู่ที่สัญญาณเน็ตแต่ละคนด้วยก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด frame rate นะ มีลงไปประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบหก สิบเจ็ด frame rate นะครับนี่ประมาณนี้ทุกคน กล้องไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด frame rate อันนี้ผมใช้เน็ตซิมมือถือนะทุกคนใครใช้เน็ตบ้านน่าจะ frame rate นิ่งกว่านี้ เดี๋ยวฟาร์มของก่อนละกันนะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูเรื่อยๆละกันทุกคน บางอย่างไม่ได้ test ก็ขออภัยด้วยหรือบางอย่างผมก็ไม่ได้พูดไม่ไม่อยากพูดเยอะละกันเดี๋ยวมันจะเป็นดราม่า นะ โอเคเดี๋ยวรอเวลสี่ก่อน นี้มีลงไปนะ ครับนี่ตอนตี monster ป่าร้อยสิบหกสิบเจ็ดนะครับ ขึ้นไปร้อยยี่สิบบ้างนะครับผม เท่าที่ผมสังเกตแล้วกันเนาะอาจจะมีลงไปไปกว่านี้อีก นี่คือปรับสุดด้วยนะทุกคนถ้าไม่ปรับสุดนะร้อยยี่สิบ frame rate แบบนี้
Have appeared. First blood. An ally has been defeated.
ไม่ได้คิวสักคนเลยนะ นี่ในป้อมก็เอาในป้อมก็เอานะครับ ได้มาหนึ่งคิวนะเขาตายไปหนึ่ง
You have been defeated.
ร้อยยี่สิบอยู่นะร้อยยี่สิบขึ้นนะร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดบางทีก็ขึ้นไปสูงสุดประมาณเนี้ย
An enemy has been defeated. Double kill.
อ่าถ้าสกรีนก็ลื่นๆนะแล้วแต่ความรู้สึกด้วยนะฮะแล้วก็ฟิล์มแต่ละคนด้วยนะ เรียบเรียบร้อยนะ ฟิล์มแต่ละคนด้วยนะติดฟิล์มมาบางทีถ้าติดฟิล์มหนาหน่อยมันก็อาจจะ touch screen ไม่ดีนะ
An enemy has been defeated.
งั้นผมติดฟิล์มราคาถูกๆเองเพราะว่าผมเปลี่ยนฟิล์มบ่อย
An enemy has been defeated.
อ้าวโอเค นะฮะก็โอเคนะครับมาลองเล่นเกม อาร์ วี ให้ดูกันประมาณนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์ไว้ให้แล้วกันส่วนความร้อนเนี่ยผมใส่เคส รู้สึกอายอุ่นๆ ถ้าไม่ได้ใส่เคสน่าจะร้อนร้อนประมาณนิดหนึ่งเพราะว่าเล่นเกมแรกเองนะครับ อาร์ วี มันไม่ค่อยกินสเปคมากเท่าไหร่ เดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวมาลองเล่นเกม pubg อ่ารู้สึกว่า เวลาเลื่อน gyroscope นะทุกคนครั้งแรกครั้งแรกๆเลย เวลาขยับ gyroscope อ่ะมีสะดุดแล้วกันผมจะอธิบายไม่ถูกมันมันเหมือนมีอาการสะดุดนิดหน่อย นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะผมเล่นครั้งแรกๆหรือเปล่า โอเคมาดูในส่วนของการตั้งค่าของเกม pubg ปรับลื่นไหลนะครับจะปรับได้ถึง Ultra Extreme เลย สมดุลสูงสุดนะครับในส่วนของ frame rate แล้วก็ เอช ดี อาร์ นะครับ Ultra เอช ดี อาร์ ได้ถึง Ultra นะครับ ส่วน Extreme เอช ดี อาร์ ไม่ได้นะครับยังไม่ได้ support ตรงนี้ก็ เอ็กซ์ สี่ นะครับส่วนเงาก็เปิดเดี๋ยวปรับสุด ประมาณนี้ลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนเสียง Ultra นะครับเสียงสเตอริโอดีนะมันออกด้านล่างด้านบนถ้ายิ่งใส่หูฟังอ่ะ แล้วหูฟังดีๆหน่อยบอกเลยว่าฟังเสียงเท้าเสียงอะไรได้ดี gyroscope นะครับผมก็เปิดอ่าอย่างที่บอกนะครับ gyroscope หรือไอเนี้ย เวลาครั้งแรกรู้สึกว่ามันสะดุดสะดุดนิดหน่อย แต่คนดูอาจจะดูไม่ออกนะอันนี้ไปลองเล่นตาแรกๆเลยสะดุดนิดหน่อย แล้วก็เวลากวดมุมมองอ่ะทุกคนน่าจะเป็นเพราะผมปรับความไวหน้าจอ ช้านิดหน่อยนะครับเวลากดมุมมองมันรู้สึกหนืดหนืดนิดหน่อย ไม่แน่ใจเป็นที่ฟิล์มผมด้วยหรือเปล่า มันจับไม่ค่อยถนัดอ่ะทุกคนมันรู้สึกเหมือนมันยาวเกินอ่ะนะ หกจุดเก้า นิ้ว ความหน้าจอมันใหญ่มันก็โอเคอยู่นะแต่มันรู้สึกเวลาจับสองด้านมันจับเล่นหรือเอื้อมมือมันไม่ค่อยถนัด แล้วมันต้องคอยดูกล้องอะไรด้วยนะทุกคนแล้วก็มาเทสมาเล่นเกมด้วย ดูผ่านกล้องอ่ะเหมือน iPhone 16 Pro ธรรมดาเลยเพราะว่ามือผมใหญ่ด้วยนะทุกคนแล้วก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกมันมันหนักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะชินในส่วนของสิบห้า Pro Max มาก่อนอยู่แล้วอ่ะใครที่แบบใช้รุ่นธรรมดานะอาจจะไม่ค่อยชินมามารุ่น Pro Max มันอาจจะไม่ค่อยชิน เนี่ย gyroscope นะครับ แทบจะไม่ได้เปิด gyroscope เลยถ้าเล่นปกติ เพราะเป้ามันจะไม่ค่อยนิ่ง แล้วก็ ในครั้งแรกๆที่ผมทดสอบมันจะมีอาการสะดุดนิดหน่อยนะ ส่วนเวลาเล่นเกมก็อย่างซูม scope พวกนี้ซูม scope อ่า scope สี่พวกนี้ขึ้นไป เหมือนมันจะชัก scope ขึ้นมาช้านิดหน่อย เดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ บางทีก็พูดยากอะทุกคน บางอย่างที่อ่าถ้ามันมีอาการกระตุกหรืออะไรเงี้ย ผมก็จะตัดคลิปให้ดูอยู่แล้วทุกคน ถ้าเรื่องบางเรื่องเงี้ยผมก็ไม่อวยอยู่แล้วอะนะ แต่บางอย่างมันก็พูดไม่ได้นะ คนที่ติดตามผมอะน่าจะเข้าใจอยู่นะ บางอย่างมันพูดเสียหายหายกับทางค่ายเขาไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาฟ้องเอา ทุกคน บางคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยผมทำไมผมอวยรีวิวอวยแบบเนี้ยนะ อ่า เวลาซูม scope แบบเนี้ย เนี่ยมันมันรู้สึกหน่วงๆนิดหน่อยนะฮะ น่าจะเป็นที่ผมปรับการตั้งค่าหรือเปล่านะ เนี่ย แล้วก็ผมน่าจะปรับความไวนิดหน่อย น่าจะต้องปรับความไวนิดหน่อยทุกคน เวลาซูม scope แล้วก็เลื่อนมุมมองอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปหายิงคนแล้วกันนะฮะ แรงผมไม่สูงนะ อาจจะสุ่มเจอบอทนะ อาจจะสุ่มเจอบอทเยอะ ภาพกราฟิกมันก็ประมาณนี้นะ อาจจะโดนไฟสตูดิโอผมด้วยหน้าจอมันเลยซีดๆหน่อยนะทุกคน แสงมันสะท้อนด้านหลังนะครับ สะท้อนกระจก สองคนนะ มันน่าจะรู้แหละ อืม โอ้โห โอ้โห แล้วก็ยิงคมด้วยนะ ครึ่งหลอดเลยอะ มันน่าจะเห็นผมอยู่แล้วเพราะผมยิงไปเมื่อกี้นะครับ โอเค เก็บไปหนึ่งนะครับผม อ้าว มาด้านหลังนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบในส่วนของบันทึกวิดีโอหน้าจอให้ดูด้วยนะครับ นี้ผมอัดในตัวเครื่องเลยนะ เนี่ยถ้าดูในเนี่ยภาพกราฟิกสีมันจะสวยกว่านะครับ มาดิครับ ลูกซอง ลูกซองเหรอ นี่นี่ชักกระสุนอยู่นะครับ ชักกระสุนไม่ทันอ่ะ เจอสายจุกนิดหน่อย เนี่ยถ้าเจอลูกซองแบบนี้ พวกที่ถือลูกซองคนนี้มันมัวแต่เปลี่ยนลูกกระสุนอยู่ไง แล้วก็วิ่งสลับสลับไปมานะครับ มันจะมันจะยิงเราไม่ค่อยถูกอ่ะทุกคน โอเค มากับเพื่อนสองคนนะ นี่ด้านบน อื้อหือ ถ้าพวก red dot มันก็ไม่ได้รู้สึกมันหน่วงนะทุกคน แต่ถ้าพวกใจอ่าพวก scope สี่ scope หกพวกเนี้ย หน่วงหน่วงนิดหน่อย อ่าตั้ง scope ขึ้นน่ะ มันก็น่าจะเป็นปกติอยู่แล้วน่าจะปกติอยู่แล้ว ต้องไปปรับความไวด้วยนะ ครับบนต้นไม้ อืม scope ไม่ถึง มองไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวปั๊มเลือดก่อน โอเค ก็เล่นได้ลื่นไหลดีประมาณนี้ทุกคน ถ้ามันมีอาการกระตุกก็จะบอกว่ามันมีกระตุก แต่มันมีสะดุดเวลาชัก scope ขึ้นมา โอ้ด้านบนนะ ด้านบนกระโดดย่องๆอยู่เลยนะ นี่ โอ้โห scope ไม่ถึง โอ้โห กระโดดไปกระโดดมายิงยากเลย แล้วก็ เอ เค ซะด้วยอ่ะ มาลองเล่นเกม pubg กันให้ดูประมาณนี้นะครับ เครื่องร้อนประมาณนิดนึงนะครับ อ่า ผมใส่เคสด้วยนะ ก็แสดงว่าถ้าไม่ใส่เคสอาจจะค่อนข้างร้อนประมาณนึง แบตเตอรี่นะครับ เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาลองเล่นเกม Free Fire Max ส่วนการตั้งค่าความไวผมร้อยกว่าเลย การตั้งค่ากราฟิกเดี๋ยวผมปรับสุดเล่นให้ดูระดับ max แล้วก็โหมด frame rate สูง Ocean นะครับ Free Fire Max นี่ก็บอกเลยว่าลื่นๆอยู่แล้วทุกคน ลื่นๆอยู่แล้ว ถ้ามีสะดุดหรือกระตุกใครที่กระตุกก็น่าจะเป็นที่สัญญาณเน็ตมากกว่า ส่วนการ touch screen ก็ จะพูดยังไงดีอ่ะ มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหนืดนะ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนืดอะไรนะ ส่วนการ touch screen ก็ touch screen ลื่นอยู่ อันนี้ผมบอกเลยว่าติดฟิล์มมาราคาถูกๆนะฮะอย่างที่บอกเลย
Hot drop. Stay alert.
โอ้โห มาตี้หนึ่งเลย เดี๋ยวลงไปเก็บ ที่อื่นก่อน เดี๋ยวไม่ได้เล่นเกม
Head there. Head there.
เดี๋ยวมาเก็บอาวุธในบ้านก่อนละกัน
Got a gun.
เพราะถ้าลงไปตรงนั้นนี่ตายแน่นอน เห็นวิ่งอยู่ไกลๆนู่นเลยทุกคน ไม่มีสโคปเลย คนดูเนี่ยจะดูไม่ไม่เห็นอะแต่ผมเห็นนะ ไกลมาก เห็นวิ่งอยู่อะ แล้วก็ยืนเก็บของอยู่มั้งเมื่อกี้ มา เอ เค สอง เอ เค เอ เค ทองเรียบร้อยนะฮะ เอ เค สองกระบอกนะครับ เจอ เอ เค สองกระบอกเข้าไป
Double kill.
หลบอยู่หลังไอวอ สามหนึ่งอ่ะ โอเคหมวกสามนะ
Unstoppable. Save money.
ก็เก็บของเก็บอาวุธได้ไวปกติอยู่แล้วทุกคนรุ่นท็อปท็อป สิบหก Pro Max ชิป เอ สิบแปด นะ
Rampage.
ตีไปแบบเล่นลื่นๆแล้วกันนะซื้อเครื่องมาใหม่ๆมันลื่นอยู่แล้ว ครับ เดี๋ยวมาลองเล่นเกม Call of Duty ให้ดูกัน คลิปแยกที่ผม test ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยผมจะ test แค่ สองสาม เกมนะ เกม Call of Duty นะครับ ก็ปรับสุดให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย ได้สูงสูงสุด เนี่ยมันจะได้ประมาณนี้นะทุกคน มันจะได้แค่สูงสุดนะ ในส่วนของ frame rate ถ้าปรับสูงสุด แต่ด้านข้างอื่น ประมาณนี้นะครับ แบบเดิมของระบบเลยนะครับ อันนี้อย่างอื่นผมไม่ได้ตั้งค่าก็ขออภัยด้วย มีอยู่นะ ตัวนี้มีอาการสะดุดบ้างนะครับ ไม่แน่ใจเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เครื่องหรือเปล่า มีสะดุดอยู่บางครั้งนะครับ เวลาผมไปทดสอบ อาจจะเป็นที่เน็ตผมก็ได้นะครับ ผมใช้เน็ตซิมมือถือ พอใช้ชิป เอ สิบแปด มาเล่นเกมพวกนี้มันลื่นอยู่แล้วอ่ะ ต้องต้องไป test พวกเกนชินอะไรแบบนี้ แต่ก็ test ไม่ได้นะ เน็ตโหลดเกมไม่ไหวนะครับ ยี่สิบกิกเลย เกมเกนชินมันเป็นเกม พี ซี แล้วอ่ะ มันเป็นเกม พี ซี อ่ะ นี่เวลาซูม scope หน่วงๆนะ ซูม scope เพื่อนขี่รถมาเดี๋ยวยิงรถ ไม่มีอะไรยิงอ่ะทุกคน เจอแต่ bot นะครับ ผม rank ไม่สูงอ่ะ มันเจอแต่ bot นะเนี่ยลอง scope อะไรให้ดู
Chip terminal is almost ready.
แล้วกัน น่าจะใกล้จบเกมแล้วนะครับ
Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
ก็มี สะดุดบ้างแล้วกันนะครับ มีสะดุดบ้างบางจังหวะเนาะ น่าจะเป็นที่สัญญาณเน็ตผมหรือเปล่านะ ถ้าเล่นในแมปกว้างๆแบบนี้นะทุกคน ผมตีไปว่าแบบเล่นเกมแบบลื่นๆแล้วกันนะ เพราะว่าสัญญาณเน็ตแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันน่ะ ใครที่ใช้เน็ตบ้านหรือใครที่เล่นอยู่แล้วมันไม่เจออาการก็คอมเมนต์ได้นะครับ นี่เพื่อนน่าจะยิงด้านล่างนะครับ
Only two teams left, getting close to victory.
เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ test ตัวนี้แยก ส่วนแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเล่นประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ส่วน Call Off เนี่ยผม test แยกนะ แล้วก็ใส่เคสนะครับ ผมใส่เคสยังมีความรู้สึกร้อนประมาณนิดนึง ส่วนไม่มีเครื่องวัดก็ขออภัยด้วย ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบหน้าจอใหญ่นะครับ เน้นเล่นเกมสเปคแรงๆ หน้าจอทัชสกรีนแบบลื่นๆนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างลดไวไหลแล้วกัน